สวัสดีครับทุกคนลืมผมไปหรือยังเนี่ย ขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่าผมมีงานนะครับ โอเคนั่นแหละ ก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อยมวยเล่นๆกันนะครับ ก็อย่าดราม่านะทุกคนถ้าแบบมีคำอะไรที่แบบไม่เข้าหูหรืออะไรนะครับ ก็คือ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าผมไปต่อยมวยกับเพื่อนนะ แบบว่า จะไปเตะบอลอะแต่ว่าสนามบอลมันไม่มีคนนะเออผมก็เลยมาลงเอย เล่นสนามมวยกับเพื่อนเฉยๆนะครับ โอเคผมกันแล้วไปดูกันเลย
ดูเฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอามึงก็ยังรอ พี่จะอยู่นี่ เออ ใครก็ได้ครับ
หลังจากนั้น
มาแล้วคุณชม ได้ ถ่ายดีถ่ายดีพี่กรรมการ
Ready go นี่
โชว์พาอย่างนี้นกหลัก
3 hours later.
มา เฮ้ยเตรียมนะมึงจะเล่น จบครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมวยของช่องเรา
จบลงไปแล้วครับ
ระหว่าง เด็กชาย สรศักดิ์กับเด็กชายอรุณครับผม
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เรื่องการต้นเด็กครับ ชกมาเนี่ยครับเฮ้ย นี่ครับผม กติกา
ขอเปลี่ยนเป็นแนวนอน
ถ้านอนห้ามซ้ำล้มห้ามซ้ำหลังห้ามซ้ำ กดคอ ห้ามต่อยเข้ากระดอกกู ดีป๊อก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ชก ไป
หมัดเครื่องมะม่วง
นี่ครับผม ไป มาเจอกันละเฮ้ยต่อยหน่อยเฮ้ยต่อยหน่อยต่อยหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา ครับ เฮ้ยเฮ้ยได้ต่อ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  ได้ต่อ เฮ้ยแยกครับแยกแยก จบ เริ่มดำเนินการ สแกนได้ไหมครับ สแกนได้ไหม จบ ไม่บอกชก ชก มาชก
4 นาทีแล้วพี่
แย็บ ต่อยต่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย
อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้
กูน่วง รู้ตัวไปด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเวทไม่เท่ากันจังเฮ้ย กรรมการ
กรรมการตีลังกาครับ
นี่ครับ เป็นตำนานครับ
3 hours later.
เอ้ย เฮ้ยหยุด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 ครับครับได้ครับ เดี๋ยวมาชม ชก
ติ้งนิง
อย่าลำมวยดิพี่มาแล้ว
ไม่ใช่พี่
ชก โอ้ยต่อยแรงเอาดิ โอ้ไม่มี เฮ้ยต่อยได้เข็มขัดครับ หายน้ำก่อนหายน้ำก่อน น้ำก่อน
ไอ้น้ำไหนน้ำพี่
มาอยากรอเป่าละนี่แค่ยกที่หนึ่ง รอดูยกที่สอง เมื่อเขารอมีทั้งหมด
มีห้ายก มีห้ายกพี่
ไหวไหมครับกรรมการ หมดไหวไหว ไหวกูไหวได้ ชิวๆมาก ไหวเฮ้ยจะพังมดของเขา เดี๋ยวมึงเจอใกล้นาจ๋าเดี๋ยว ถ้าหนูพวกเตยเยอะพี่ ชก เฮ้ยตบครับ จะไม่มีมาถามด้วย
มา
มวยไทย มือเราถอนมวยมัน ลมหามซ้ำนะครับ ลมหามซ้ำครับนี่คือกติกาของประเทศไทย แต่ถ้าลมหันหลังก็ซอยตูดเลย นี่นี่นี่แค่ขู่สัตว์แค่ขู่เหี้ย
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยคนหนามอ่ะน้องบอกได้หมด ได้หมด ไปก่อน พี่มารอก่อนดีกว่า มาละครับผมละ